สวัสดีค่ะทุกคน Milk Merrygirl นะคะ คลิปนี้นะคะก็มาในช่วง review กันอีกแล้วนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาเล่าถึงนะคะ eye shadow ที่เหมาะแก่การแต่งหน้าไปในลุคของวาเลนไทน์หรือว่าวันแห่งความรักนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นมาในโทนหวานๆสีอ่อนๆต่างๆนั่นเองนะคะ แต่จะมีตัวไหนน่าสนใจบ้างนั้นนี่นะคะ ก็ไปชมกันเลยค่ะ palette ที่มิวมาให้ทุกคนได้ดูนะคะ ก็ไม่ใช่แค่แต่งหน้าไปวันวาเลนไทน์นะ แต่งหน้าแบบไปงานแต่งก็ได้ออกงานได้เลยนั่นเองนะคะ เพราะว่าสีเขามีความละมุนแล้วก็สวยงามมากๆเลย ซึ่งเหมือนเดิมนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของถูกและดีนั่นเองนะคะ ก็อยู่ในราคาช่วงหลักสิบหลักร้อยเท่านั้นเองนะคะ มาดูที่ตัวแรกกันเลยค่ะ ar Cute Balloon Set นั่นเองนะคะ ทุกคนตัวนี้จะบอกว่าสีด้านบนของเขานะคะ คือสวยมากทุกคนเนี่ยสีแรกเลย เนี่ยคือทาเดี่ยวๆก็คือสวยแล้วเนี่ยเห็นไหมไม่ต้องการอะไรเพิ่มเติมแล้วทุกคน จริงๆแล้วก็เอามาปัดแก้มได้แต่ว่ารู้สึกว่าเขาทาเป็นสีตาดีกว่านั่นเองนะคะทุกคนอ่ะวันนี้ก็แต่งหน้ามาในลุคของแบบเออหวานๆอะไรอย่างนี้นั่นเองนะคะก็อยากจะแบบเปลี่ยนลุคบ้างอะไรบ้างนะคะ เป็นสีออกโทนชมพูอมส้มแล้วก็มีประกายทอง มี glitter สีทองอยู่นั่นเองนะคะ จะบอกว่าแต่งตาเนี่ย ทาเดี่ยวๆก็คือสวยเลยนะคะ ชั้นสองเขาจะเป็น blush เนื้อครีมนะคะ ชั้นที่สามก็จะเป็นเป็นลิปหรือเป็นอะไรไม่รู้สักอย่างนะคะเป็นเนื้อ metallic นั่นเองนะทุกคนส่วนใหญ่อะมิวจะชอบใช้อันบนซะมากกว่านะ เพราะว่าสวยมากๆเลย แล้วก็ ไม่รู้จะหา eye shadow แบบนี้ที่ไหนก็เลยรู้สึกว่าถ้าแนะนำเป็นแบบนี้ไปก็จะ ก็จะดีกว่านะคะเออแต่ก็ไม่รู้ว่าถ้ามีสีใกล้เคียงแบบนี้ก็ลองไปดูกันก็ได้นะคะ แต่ว่าเซตเนี้ยก็คือก็ดีนะทุกคนแต่ว่าส่วนใหญ่มิวใช้แค่ชั้นแรก Soft Glow Glitter Stick นั่นเองนะคะคนจาก meilinda นะคะเบอร์สามเนาะสี Golden Copper นั่นเองนะคะ มาเป็นแท่งแบบนี้ทุกคน แล้วความดีงามของเขานั้นคือเวลาใช้มันก็ปาดไปที่ตาเลยแล้วก็เกลี่ยเกลี่ย ง่ายมาก เนี่ยนะคะเนื้อเขาค่อนข้างที่จะเกลี่ยง่ายมากๆเลยนะคะ ก็คือแบบถ้าทิ้งไว้อย่างเงี้ยทุกคนปล่อยเขาเซ็ตตัวเขาจะแห้งแล้วก็ติดไปกับตาเราทั้งวันเลยนะคะ แล้วก็กันน้ำด้วยนะคะตัวนี้นะ แต่ว่าถ้าพอเกลี่ยปุ๊บใช่ไหมมันก็จะกลายเป็นสีคล้ายๆกับตัวนี้เลยอ้าวจะเป็นชมพูมีประกายสีเงินเงินอยู่ ประกายสีเงินสีทองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นสีออกแชมเปญอะไรอย่างเงี้ย เป็น base ตาได้ดีเลย แล้วก็มาทากับหางตาสีน้ำตาลนิดนึงอะไรเงี้ย หัวตาสีขาวๆนี่แค่นี้ก็จบแล้วรอดแล้วนะคะ เล่นแสงแบบสวยมากดูสิเห็นไหม miniso Color Me นั่นเองเบอร์ศูนย์หกนั่นเองนะคะ ตัวนี้คือไม่แน่ใจว่ายังมีอยู่ในออนไลน์หรือเปล่า หรือว่า miniso ยังขายอยู่หรือเปล่า แต่รู้สึกว่าเขาแบบน่าสนใจมากทีเดียว เป็นสีชมพูคล้ายๆกันทุกคน สีชมพูประกายทองต่างๆนะคะ ทาไปก็จะแบบ เป็นเล่นแสงอะไรเงี้ยนะคะ งานหวานๆเนี่ยที่มิวเลือกมาเนี่ยก็คือ eye shadow ที่ออกโทนประกายสีทองซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ ก็เลยแบบว่ารู้สึกว่าเออเอามาแชร์ให้คนดูดีกว่าว่ามีหลายตัวที่มิวแบบมีนั่นเองนะคะ ไปลองดูกันได้นะคะทั้งตาทั้งแก้มเนี่ยก็สามารถปัดได้เหมือนกันนะทุกคนเบอร์ ศูนย์หก นะคะของ miniso นั่นเองนะคะ Color Me ค่ะ odbo นะคะ Let's Party นั่นเองนะคะคืออันนี้ก็คือมีแบบหลายปีมาแล้ว สองสาม ปีแล้วมั้งแต่ก็รู้สึกว่ามันก็ยังใช้ได้อยู่นะคะทุกคน ตัวนี้เป็นเบอร์ ศูนย์หนึ่ง นั่นเองนะคะตลับจะเป็นกลมๆแบบนี้ก็มีหลายสีมาก เหมาะกับการแบบพกพาไปเที่ยวมากเลยนะคะ ถ้าใครได้ไปอะไรเงี้ย เพราะว่ามีทั้งสีชมพูอมทองแบบนี้นะคะ สีทอง สีน้ำตาลที่เป็น matte เนื้อเนื้อนิดนึงอะไรเงี้ยนะ แล้วก็มีสีขาวที่แบบเอาไว้ไล่ไล่โหนกคิ้วได้นะคะ แล้วก็มีสี nude nude อมทอง สีนูดประกายอะไรเงี้ยต่างๆ แต่แบบรู้สึกว่าถ้าใครมี palette เนี่ยคือครบจบมากเลยอะงานแบบไปเที่ยวต่างๆ แล้วก็งานบุญงานบวชไปได้หมดเลยนะคะ เพราะว่าเขามีทั้งสีเข้มแล้วก็สีอ่อนในตลับเดียวกัน รู้สึกว่ายิ่งเอามาผสมกันเนี่ยรู้สึกว่าสวยอะควรมีนะสวยทุกคนคือมันมีทั้งน้ำตาลชมพูแล้วก็แบบเป็นโทนส้มนะคะ ไม่มีตัวนี้ก็ลองดูกันนะใครชอบโทนชมพูทองอะไรเงี้ย ตัวนี้นะคะ Let's Party ของ odbo ค่ะสวยมาก supermom นั่นเองนะคะ รุ่น Glam Blooming นะคะ Eyeshadow Palette นั่นเองนะคะ มิวเคยทำ review ไปแล้วไงก็ย้อนไปดูได้นะ มันจะออกเป็นสีโทนอ่อนๆทั้งหมดนะคะ ซึ่งซื้อมาก็เพราะว่าชอบโทนของเขานั่นเอง แต่ว่าพอลองแล้วก็รู้สึกว่า อาจจะเป็นที่เนื้อ คิว ซี มันแบบมันพลาดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าเนื้อเนื้อตรงเนี้ยเขาค่อนข้างที่จะแข็งมาก ก็จะต้องแบบ จกมาแบบจิกอะใช้คำว่าจิกอะทุกคนจกออกมาอย่างเงี้ยนะคะ เป็นเนื้อเหมือนดินน้ำมันแข็งๆอะทุกคน มันก็ยังพอเห็นอยู่นะคะ แต่ว่า <laughs> พอเห็นอยู่ สีเขาค่อนข้างอ่อน แต่ว่าสามารถเอามาเป็น contour ได้นะสำหรับมิวแล้วก็ตัวนี้มาปัดแก้มได้นะคะ โทนชมพูต่างๆ นี่ แล้วก็ตรงสีน้ำตาลนี่ก็สามารถใช้ได้นะคะ สีน้ำตาล สีทอง น้ำตาลทองอะไรเงี้ยใช้ได้นี่ก็ใช้ได้หมดแต่ว่ามันจะต้องลงหนักๆนิดนึงนะคะ เพราะว่า palette มันแข็งอย่างที่บอกนะคะทุกคน แต่สีนูดแบบดีมากเลยคือถ้าเนื้อมันดีอ่ะ สีทาสีอะไรก็สวย แต่ว่าคือด้วยความที่มิวผิวแบบอาจจะเป็นสองสีด้วยสีผิวเข้มอะไรเงี้ย เลยทำให้แบบสีอ่อนๆอาจจะแต่งไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ค่อยทึบเท่าไหร่สีออกจะโปร่งๆนิดนึง ไม่ได้แบบทาปืดเดียวแล้วมันจะเข้มเลย มันจะต้องแบบใช้การบิวเพิ่มขึ้นมาอะไรเงี้ยนะคะ U Star นั่นเองนะทุกคน ชื่อว่า Lollipop Color Palette นั่นเองนะคะ เป็น palette ที่มิวใช้แต่งตาสีนี้ด้วย โทนธรรมชาติมากเลยทุกคน อยากได้สีอ่อนก็ลองดูนะคะสีนี้เขาเป็นเนื้อ shimmer เนื้อฝุ่นทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะมีเนื้อ matte มาสองตัวก็คือสีน้ำตาลแล้วก็สีส้มอิฐแบบนี้นะคะ จริงตรงเนี้ยสีชมพูกับสีส้มอ่ะก็สามารถเป็นที่ปัดแก้มได้ทุกคน สีตรงเนี้ยนะคะก็สามารถเป็นไฮไลท์ได้ เอาจริงเป็นเป็น palette ที่ค่อนข้างที่จะครอบคลุมมากเลยสำหรับตัวนี้ อยากแนะนำมากๆนะคะ คนมีติดไว้เลย แต่ว่าพอทาแบบกับผิวที่เป็นของสีสีน้ำผึ้งอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ แต่ถ้าใครเป็นคนผิวขาวเนี่ยรับรองว่าสีสวยแล้วก็ละมุนมากเลย แต่นี้ก็ เห็นไหมดูละมุนนะนี่แต่ว่าต้องเพิ่มสีไปนิดนึงอะไรเงี้ยเพิ่มสีย้ำๆนิดนึงนะสำหรับสาวผิวเข้มเนาะใช้ประโยชน์ได้หลากหลายมากๆเลยทั้งตาแล้วก็งานแก้มนะคะทุกคน shading highlight ได้หมดเลยตัวนี้จริงๆ แต่ว่าข้างในอาจจะเล็กไปหน่อยก็พยายามแบบใช้นิดนึงที่จะมาปัดกรอบหน้าทุกคนแต่สามารถใช้ได้นะคะสำหรับ U Star Lollipop ตัวนี้นั่นเองนะคะสวยมากจริงคนมี ตัวนี้เป็นโทนส้มบ้างทุกคนเป็น U Star นะคะรุ่น neo Multi Eye Color Palette นั่นเองนะคะทุกคนสีจากโทนส้มแบบนี้นี่ สวยมากโทนส้ม nude nude น้ำตาล มีน้ำตาลแค่เนี้ยสีเข้มมันอันเดียวนะคะ แล้วก็มีสีส้มอิฐเนี่ยเข้มสุดแหละนะคะภายใน palette สีเนื้อก็คือสวยนะคะ นี่นี่นะ matte มิ้วเคยแต่งแล้วก็ทำ review ของลุคนี้ไว้แล้ว ยังไงย้อนไปดูกันได้นะคะ summer มั้งถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวมิ้วจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะคะสำหรับ palette U Star Neo Multi Eye Color Palette นั่นเองนะทุกคน ใครชอบโทนส้มอะไรเงี้ยก็ลองดูได้สวยมาก sivanna Peach Pro Eye Shadow นะคะทุกคนเบอร์ ศูนย์สอง นะตัวตลับเขาจะเป็นแบบเนี้ยทุกคนสี nude nude peach peach อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วข้างหน้าก็จะเป็นกากเพชรอยู่ตรงเนี้ยทุกคนคือแพ็กเกจก็คือสวยแล้วนะคะ พอเปิดมาอ่าอันนี้เป็นเบอร์ ศูนย์สอง นั่นเองนะคะพอเปิดมาจะเป็นสีออกโทนส้มโทนแดงนิดนึงนะ ทุกสีเขาอะชัดหมดเลยนะทุกคนว่าไปแล้วก็ glitter ตัวเนี้ยเหมือนจะเป็นสีเนื้อเนื้อใช่ไหมแต่พอปาดไปแล้วนะคะ สีแบบ nude nude เนื้อเนื้อนิดนึงอะ glitter เขาแบบสวยงามมาก เล่นแสงดีมากนะทุกคน ไม่รู้จะทาอะไรก็ทาสีอื่นไปก่อนแล้วก็ทาตัวนี้ทับ ก็จะทำให้รู้สึกว่าตาเรามีประกายมากยิ่งขึ้นนะสำหรับ glitter ตัวนี้ แล้วสีส้ม ส้ม สีแดง เนี่ยจะอ่อนนิดนึงเพราะว่าเขาเป็นเนื้อ shimmer นะ shimmer แดงๆนี่แบบนี้ น้ำมันนะทุกคน สีส้มก็คือชัดมากโทนส้มใครชอบแบบโทนส้ม ถ้าทาสีอ่อนก็ไม่ต้องปาดเยอะก็ได้นะคะค่อยๆทาไปนั่นเอง อันนี้มิ้วทาด้วยนิ้วไงมันก็เลยชัดขึ้นมานิดนึงด้วย แต่มิ้วชอบใจ glitter ตัวนี้มากสวยงามมากนะคะ ไปลองกันดูได้นะคะ sivanna Color ค่ะ sivanna Color Velvet Touch Palette นั่นเองนะคะทุกคนเบอร์ ศูนย์สาม คล้ายๆอันตะกี้เลยไหมเป็นพี่น้องกันมั้งแต่ว่าคนละรุ่นนะคะทุกคน อันนี้เป็นเบอร์ เอช เอฟ สี่ศูนย์สามศูนย์ นั่นเองนะคะ นี่อันนี้ เก้า สีนะคะจะมาเป็นโทนชมพูแบบนี้อ่ารู้เลยนะคะว่าใช้สีไหนบ่อยสุดนะคะ ก็คือสีนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็อันที่อ่าอยากลองว่ามันเป็นสีอะไรก็เลยเอามานั่นเอง ซึ่งก็ glitter ตาแตกมาก ใหญ่มาก glitter ใหญ่มาก แล้วก็แบบพอทาอันอื่นเสร็จใช่ไหมก็เอาเนี้ยมา top เห็นไหมทุกคนใครอยากได้ glitter ดวงใหญ่ๆ แบบเห็นชัดเจน ก็ palette นี้ไปเลยสิคะนี่ ตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อดินน้ำมันทุกคน ชมพูอมทองนะคะ เนี่ยอันนี้ก็เป็น base รองพื้นตาที่ดีเลยนะทุกคน สวยงามมากแล้วก็ทำให้สีติดทนด้วยนะคะ เนื้อดินน้ำมันแบบเนี้ย แล้วก็จะมีโทนชมพูประกายทองตรงนี้นะคะ แล้วก็ชมพูอ่อน สีส้ม สีแดงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือมีโทนแบบเกือบครอบคลุมเลยทีเดียวยกเว้นโทนน้ำตาลที่จะเอาไว้แบบแต่ง ที่หางตาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ยืม palette อื่นมาก็ได้ลองเอา palette นี้ไปสีด้านบนแทนอะไรอย่างงี้นั่นเองนะคะ สวยอันนี้ก็สวยนะคะ ของ sivanna Color ค่ะผ่านไป meilinda นะคะรุ่น Into the Mood Eye Palette นั่นเองนะคะทุกคน ศูนย์ห้า นั่นเองนะคะ นี่เคยมี review แยกไว้แล้วนะคะ ตัวนี้นะจะเป็น palette โทนมีน้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อนสีนูดอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็มีสีที่เป็นชมพูเข้มอะไรเงี้ยนะสีนวลๆอะไรเงี้ยก็ว่าไปแต่สีแบบโทนๆเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันนะคะ เวลาแบบสวอชออกมาแล้วนะคะ ทุกคนไม่ได้ต่างมากนะคะ แต่ที่ชอบคือเขามีแบบทั้งสีชมพูแล้วก็มีสีน้ำตาลไว้ในแบบ palette เดียวกันคนน้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อนตัวน้ำตาลเนี่ยนะคะก็สามารถมา contour หน้าได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมาเป็นแบบปัดโหนกคิ้วได้นั่นเองนะคะ ทุกคนสวยงามมากเลยนะคะ แล้วก็จริงตัวนี้ปัดวนๆกันอะเป็นปัดแก้มได้ด้วยนะ คือเลิศมากตัว meilinda Glitter Shot Shadow นั่นเองนะคะนี่เป็นเบอร์ศูนย์สี่นะคะ ทุกคนจะมาในโทนชมพูแบบนี้นี่อันนี้เลย glitter อยู่ข้างล่าง อันนี้เป็น shimmer นะ shimmer แล้วก็มี glitter ใช่ไหมอันนี้ glitter จะใหญ่ๆนิดนึง แล้วก็ shimmer ข้างบน ก็เป็น shimmer นะคะ shimmer แบบขาวๆ ตัวนี้ก็จะเป็นสีเนื้อขาวๆ มีประกายทองนิดๆอะไรเงี้ยนะคะ ที่มิวเลือกสีเบอร์นี้มาก็เพราะว่าสีนี้นั่นเองนะทุกคน สีชมพูแบบมีประกายทองๆอะไรเงี้ยที่มิวเคยบอกว่าชอบนะคะ นี่จิกจะทาอ่อนทาเข้มก็ได้นะคะ แต่สีนี้ค่อนข้างเข้มเลยทีเดียวนะทุกคน แล้วก็จะมีเห็นไหมประกายประกายทองอยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะ ตอนทาเนาะ ก็จะรู้สึกว่าเออได้ความประกายทองด้วยสีชมพูด้วยอะไรอย่างงี้นะคะแต่ถ้าใครไม่พอใจก็สามารถดู glitter ตรงนี้ก็ได้ นี่นะคะ ก็มีความ glitter อยู่นั่นเองนะคะ ส่วนข้อเสียตัวนี้ก็คือจะไม่มีที่เป็นสีน้ำตาล matte นั่นเอง ก็จะต้องไปหา palette อื่นมายืมนะ จริงอันนี้ควรจะเปลี่ยนเป็นสีอื่นก็น่าจะดีกว่า แต่ว่าเขาให้มาแล้วก็โอเคค่ะ ใช้ได้นั่นแหละนะเหมาะแก่การแบบทาไปเป็นงานเหมือนกันนะทุกคน เพราะว่า glitter shimmer เขาคือเยอะมากเลยนะคะทุกคน แล้วก็มีอีกหลายเบอร์ที่ให้ดูกันนะคะ ของ meilinda นั่นเองนะ ชอบเบอร์ศูนย์สองนั้นจะเป็นนั้นจะเป็นโทนส้มนะคะทุกคนสวยงามมากเช่นเดียวกันนะคะ glitter แบบน้ำนั่นเองทุกคนถามว่า glitter แบบน้ำนะคะมันมันใช้ได้ยังไงนะคะ ก็คือ meilinda เช่นเดียวกันทุกคนชื่อว่า LIQUID Glitter Shadow นั่นเองนะคะมิวเอามาสองสีเลยทุกคนคือขนาดชอบถึงขนาดเอามาสองสีเลยนะคะ ก็จะเป็นเบอร์ศูนย์สองอันนึงนะคะ แล้วก็เป็นเบอร์ศูนย์สี่นั่นเองนะคะ มาเริ่มที่เบอร์ศูนย์สอง ศูนย์สองจะเป็นเบอร์แบบสีอมทอง อมทองมีประกายมุกๆนิดนึงนะทุกคนอะดูสีก่อน คือมันทาง่ายเกลี่ยง่ายด้วยนะคะทุกคน ถ้าทาทิ้งไว้อย่างเงี้ยมันจะกันน้ำมากๆเลยนะทุกคน คือถูก็ไม่ออกเอาจริงๆนะคะศูนย์สี่นะคะจะเป็นสีออกแชมเปญนิดหนึ่งสีออกชมพูมีประกายนิดนึงนะคะ ส่วนที่ไม่เลือกเบอร์อื่นมาเนี่ยก็เพราะว่าสีแบบเนื้อ eye shadow เราก็มีแล้วอะไรเงี้ย แต่ว่าเนื้ออย่างเงี้ยเหมือนแบบไม่ค่อยมีนะคะ ยังหาไม่ค่อยเจอสองเนื้อแบบเนี้ย ก็สามารถเอามาทาหลังทาตาแบบฝุ่นเสร็จอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะทาแบบทาตาแบบนี้เลย เติมหน้าแบบเนี้ยแล้วก็ แตะๆไป อันนี้คือไม่ได้ดูกระจกนะดูแค่ในกล้อง มันจะเพิ่มความวิงขึ้นมาแบบนิดหนึ่งทุกคนแล้วสีก็ติดทนด้วยนะคะ อยากให้ตาเป็นประกายอะไรเงี้ยก็ทาแบบที่กึ่งกลางแบบนี้ได้เลย คือ eye shadow จะลงสีอะไรก็ได้ แต่ว่าถ้าลงนี้ทับอะก็คือสวยงามมากๆนะคะทุกคน อ่ะเนี่ยเห็นไหมมันไม่ขยับแล้วเห็นไหมขนาดทิ้งไว้แบบไม่นานเท่าไหร่นะดูสิ ถ้ามันทิ้งไว้นานกว่านี้มันก็จะแบบติดทนเข้าไปอีกนะทุกคน นี่พอเกลี่ยได้นี่เห็นไหม ถ้าเกลี่ยมันก็ละมุนสวยนะคะทุกคนแต่ว่าถ้าทิ้งไว้มันก็จะคือจะแบบสีแน่นติดทนงามดีงามมากทุกคนก็กันน้ำด้วยอย่างที่บอกนี่นะคะทั้งหมดก็มีประมาณนี้นั่นเองนะคะหวังว่าจะชอบกันนะส่วนตัวมีชอบมากก็เลยเอามาให้เปิดกลุ่มให้ทุกคนได้ดูด้วยกันนั่นเองนะคะเพื่อจะแบบได้ไอเดียในการแต่งหน้าวันวาเลนไทน์หรือว่าแต่งหน้าออกงานแต่งหน้าเพื่อนเจ้าสาวแต่งหน้าไปงานบวชงานบุญต่างๆไปทำบุญต่างๆอะไรอย่างนี้นั่นเองนะคะเอาไปตามๆกันได้นะทุกคนโอเคค่ะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องช่องนี้ด้วยก็แล้วกันนะคะทุกคน MilkMerrygirl ค่ะไปแหละบ๊ายบาย สวยงามมากเห็นไหมลุคนี้ หวานมาก